เพราะเกมถูกจึงมาบอกต่อ ถ้าใครสนใจเกมแนว FPS 18 บวก ภาพสวยคมชัดระดับ HD บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับเกม Atomic Heart และถ้าหากทุกคนซื้อเกมนี้ใน Steam ในเวลานี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาท แต่ถ้าหากคุณมาซื้อเกม Atomic Heart ในเว็บ 2Game คุณจะได้ราคาเกมนี้เนี่ยถูกลงถึง 10%และถ้าหากคุณใส่คูปองโค้ด NaNuengz ลงไปนะฮะ คุณจะได้ราคาเกมนี้ถูกลงอีก 5%อีก โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด อย่าลืมไปโดนกันด้วยล่ะทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NaNuengz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Resonator นั่นเองนะผมเรียกได้ว่าตัว deck เนี่ยโดน buff มาใหม่ก็เพราะว่าได้การ์ดใหม่มาด้วยนะฮะ แล้วก็มี skill ใหม่เข้ามา skill ที่มานี่ก็คือเป็นในส่วนของตัว Rolling Soul นี่ครับ ความสามารถของ skill นี้ก็คือ เราสามารถกดใช้งาน skill นี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการ duel นะฮะ ก็คือทำการส่ง monster เผ่า Fiend นะฮะจากบนมือเนี่ยลงสุสาน เพื่อทำการส่ง monster Resonator หรือ monster เผ่า Fiend ธาตุมืด4ดาวนะฮะจากใน deck เนี่ยลงสุสานนั่นเอง จากนั้นทำการ search การ์ด monster เผ่า Fiend ธาตุไฟ4ดาวจากใน deck ขึ้นมือ หลังจากเรากดใช้งานไปแล้วนะฮะ เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้เลยในการ duel นี้ ยกเว้นการอัญเชิญแบบ synchro การอัญเชิญ monster tuner หรือการอัญเชิญแบบพิเศษมาจากบนมือนั่นเองครับผม และ skill นี้ก็มีอีก 2 ความสามารถนะฮะ ก็คือสามารถกดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel เหมือนกันนะฮะ ก็คือความสามารถแรก ถ้าหากเราทำการควบคุมตัว Red Demon Dragon อยู่ก็คือใบนี้นั่นเองนะฮะ เราจะสามารถทำการส่ง monster เผ่า Fiend ที่อยู่ในสนาม 1 ใบ และก็การ์ดบนมือเนี่ยที่เป็นเผ่า Fiend อีก 1 ใบนะฮะกลับเข้า deck จากนั้นทำการเซตในส่วนของตัว Red Rage ใบนี้นะฮะจากใน deck เนี่ยมาทำการ set ใน field ได้เลย และไอตัว Red Rage ที่เราสามารถเอามา set ใน field ด้วย skill เนี่ยสามารถกดใช้งานได้เลยนะเออไม่ต้องรอเซตผ่านข้าม turn เลย แล้วก็อีกความสามารถสุดท้ายนะฮะก็คือในการ duel turn นี้เนี่ย monster ที่ชื่อว่า Resonator ที่เราทำการควบคุมอยู่ในสภาพตั้งป้องกันทั้งหมดเนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกได้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวอ่ะ monster ที่ใส่มาใน deck นะฮะใบแรกครับผม Wandering King Wyvern ครับผม ความสามารถก็คือถ้าหากเราทำการควบคุม monster เผ่า Fiend ที่เป็น tuner ที่มีพลังโจมตี1,500หรือต่ำกว่าอยู่นะฮะ เราจะสามารถทำการอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสนามแบบพิเศษได้นั่นเอง และใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้เลยนอกจาก monster Synchro เท่านั้นครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะ ยกเว้นใน turn ที่การ์ดใบนี้เนี่ยเพิ่งส่งลงสุสานนะฮะ เราจะสามารถทำการรีมูฟตัวเขาจากสุสานเนี่ยไปรีมูฟโซนเพื่อทำการ search monster เผ่า Fiend ที่เป็น tuner ที่มีพลังโจมตี1,500หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Red Spinter ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญลงมาแบบปกติหรือพิเศษนะฮะ และถ้าหากเราไม่ได้ทำการควบคุม monster อยู่เลยเนี่ย เราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่า Fiend ที่มีระดับ 3 ดาวหรือต่ำกว่าออกมาจากบนมือหรือในสุสานได้เลยครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Crimson Resonator ฮะความสามารถของเขาก็คือถ้าหากเราไม่ได้ทำการควบคุม monster อยู่เลยนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขามาแบบพิเศษจากบนมือได้ และอีกความสามารถหนึ่งถ้าหากเราทำการควบคุม monster synchro เผ่ามังกรธาตุมืดอยู่เพียง1ใบนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อว่า Resonator ได้สูงสุดถึง2ใบเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเขาเองนะออกมาจากบน deck หรือในมือได้เลยนั่นเองครับผมและมีเงื่อนไขก็คือเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นจาก Extra Deck ได้เลยนอกจาก monster เผ่ามังกร synchro ธาตุมืดนั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Red Resonator เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกตินะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีระดับ 4 ดาวหรือต่ำกว่าออกมาจากบนมือได้นั่นเองครับผมและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกอัญเชิญออกมาแบบพิเศษเข้าสนามนะฮะเราสามารถทำการ target monster ที่หงายหน้าใน field 1ใบฮะจากนั้นเราสามารถทำการเพิ่ม life point ให้เท่ากับพลังโจมตีของ monster ใบนั้นได้เลยครับผมและก็ใบต่อมาฮะ Book of Moon สามารถทำการจับ monster ในสนาม1ใบคว่ำหน้าป้องกันได้ฮะ แล้วก็ Cosmic Cyclone ลด life point เรา 1,000 เพื่อทำการรีมูฟแผงหลังคู่แข่ง 1 ใบนั่นเอง แล้วก็ Resonator Call เราสามารถทำการ search monster Resonator จากใน deck 1ใบขึ้นมือได้ฮะ แล้วก็ Crackdown เราสามารถทำการ target monster ที่หงายหน้าอยู่คู่แข่ง1ใบฮะควบคุมมาอยู่ฝั่งเรานั่นเอง และถ้าหาก monster ใบนั้นออกจาก field เมื่อไหร่การ์ดนี้ก็จะถูกทำลายเช่นเดียวกันนะฮะ และก็ใบต่อมา Red Rage ถ้าหากเราทำการควบคุม monster synchro ที่มีระดับ 8 ดาวหรือมากกว่าขึ้นไปนะฮะ เราจะสามารถทำการ remove monster ที่อยู่ใน field ทั้งหมดได้ยกเว้น monster ที่เลเวลสูงที่สุดในสนามนั่นเอง และหลังจากนั้นถ้าหากมี monster ที่ยังหงายหน้าอยู่ใน field อยู่นะฮะ monster นั้นน่ะจะไม่รับเอฟเฟกของการ์ดเอฟเฟกใบอื่นเลยจนจบ turn นั้นนั่นเองครับผม และถ้าหากเราทำการอัญเชิญแบบ synchro monster เผ่ามังกรธาตุมืดนะฮะ และถ้าหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ monster ใน Extra Deck ฮะ Red Nova Dragon ความสามารถก็คือตัวเขาเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 ต่อ monster tuner ที่อยู่ในสุสานนั่นเอง และตัวเขาเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกและถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำการโจมตีเข้ามาหาเรานะฮะ เราสามารถทำการ target monster นั้น และหลังจากนั้นเนี่ยทำการ remove การ์ดใบนี้ได้ฮะ ถ้าทำอย่างนั้น monster ใบนั้นจะถูก negate การโจมตีนั่นเอง และในตอน end phase เนี่ยเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษตัวเขาจาก remove zone เข้าสนามได้นะผม และก็ใบต่อมาฮะ Scarite Red Demon นั่นเองนะฮะ ความสามารถก็คือตัวเขาเนี่ยจะถือว่าชื่อ Red Demon แม้จะอยู่บนสนามหรือในสุสานนั่นเองนะฮะ และอีกความสามารถหนึ่งฮะ turn ละครั้งครับผมเราสามารถทำลาย monster ที่ทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษที่เป็น effect monster นะที่อยู่ใน field เนี่ยกี่ใบก็ได้แต่ monster เหล่านั้นเนี่ยต้องพลังโจมตีเท่ากันหรือน้อยกว่าการ์ดใบนี้นั่นเอง ถ้าหากเราทำอย่างนั้นได้นะฮะ เราจะสามารถสร้างความเสียหาย 250 damage ใส่คู่แข่งเท่ากับจำนวน monster ที่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์นี้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Red Hot Demon Dragon ฮะ turn ละครั้งครับผมตอนช่วง main phase เราสามารถทำลาย monster ที่หงายหน้าใน field ใบอื่นทั้งหมดทิ้งได้ยกเว้นการ์ดใบนี้ฮะ และใน turn นี้ monster ใบอื่นจะไม่สามารถทำการโจมตีได้เลยนอกจากการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Red Rising Dragon ความสามารถก็คือเมื่อเราทำการอัญเชิญ synchro สำเร็จนะฮะ เราสามารถทำการ target monster Resonator ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบทำการอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนั้นเข้าสนามนั่นเองครับผม ก็ขอบอกเอฟเฟกแค่นี้นะ เพราะเราใช้เอฟเฟกแค่นี้นั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมาครับผม Tyrant Red Demon Dragon ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาเนี่ยจะสามารถทำการอัญเชิญออกมาแบบ synchro เท่านั้นนะฮะ จะไม่สามารถทำการอัญเชิญออกมาด้วยวิธีอื่นได้เลย และเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อยู่ 2 อย่าง และใช้งานได้แค่อย่างละเอฟเฟกต์ต่อ turn นั่นเอง เอฟเฟกต์แรกตอนช่วง main phase ฮะ เราสามารถทำลาย monster ใบอื่นทั้งหมดใน field เนี่ยทิ้งได้เลยนะ แต่ใน turn นี้เนี่ย monster ใบอื่นเราจะไม่สามารถทำการโจมตีได้เลยนอกจากการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งในช่วง Battle Phase ของผู้เล่นทุกคนนะ ถ้าหากมีการ์ดเวทหรือกับดักเนี่ยทำงานขึ้นมา เราสามารถทำการ negate เอฟเฟกต์ใบนั้นได้ฮะ ถ้าทำอย่างนั้นทำลายการ์ดใบนั้นจากนั้นเพิ่มพลังให้กับการ์ดใบนี้ขึ้น 500 ครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Red Hot Demon Dragon Branch ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ sac monster ของเราที่ทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบฮะ จากนั้นสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อว่า Red Demon Dragon ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบทำการอัญเชิญเข้าสนามได้นั่นเองฮะ และถ้าหากการ์ดใบนี้สามารถสร้างความเสียหายแบบ Battle Damage ใส่คู่แข่งได้ เราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster tuner ที่เลเวลเท่ากันออกมาจากใน deck กับในสุสานอย่างละใบในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายใน Extra Deck ฮะ Dark End Dragon ความสามารถก็คือ turn ละครั้งเราสามารถทำการ target monster ในสนามหนึ่งใบ จากนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยพลังโจมตีลดลง 500 ส่วน monster ที่โดน target เนี่ยจะถูกส่งลงสุสานเลยนั่นเองครับผม เอาจริงๆตัว deck Resonator เนี่ยหลังจากมีของsupport มาใหม่ แล้วก็มี skill support มาใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะ deck แม่งยังเก่งอยู่เหมือนเดิม และมันจะเก่งขึ้นด้วย และ deck มันเก่งขึ้นด้วยไม่ใช่จะเก่ง deck มันเก่งขึ้นมาเลย เพราะว่าหลักๆเลยคือตัว deck มันค่อนข้างเสถียรของมันระดับหนึ่งแล้ว และยิ่ง skill มันเนี่ยค่อนข้างดีเลย skill มันค่อนข้างดีเลย พูดว่าโกงก็ยังไม่แปลก <laughs> พูดว่าโกงก็ไม่ผิดอะเอาจริงละ skill ของตัวละครแจ็คที่มาใหม่เนี่ย มาดูในส่วนของ replay แรกนะฮะ แล้วถ้าถามว่าได้เริ่มก่อนเริ่มหลังดีกว่า ผมมองว่าเริ่มก่อนก็ได้ เริ่มก่อนดีกว่าเริ่มก่อนดีกว่า เริ่มหลังก็ได้แต่เริ่มก่อนดีกว่า อันนี้เราเจอกับ deck ตัวอะไรนะ Stardust ผสมกับคิตตอน ทำการใช้ Tuning ฮะทำการ search Jet Synchron ขึ้นมือฮะ จากนั้นทำการโม่ได้ในส่วนของตัว คริสตอนอิมแพคฮะ จากนั้นคู่แข่งใช้งาน skill ผม Abon Illuminate the Future ฮะทำการส่งตัว Jet Synchron ลงสุสาน จากนั้นทำการ search ในส่วนของ Quick Draw Synchron ขึ้นมือฮะ ทำการแปะในส่วนของ Synchro Chest ฮะทำการใช้งานฮะใช้เอฟเฟกต์ Jet Synchron ฮะทำการทิ้งในส่วนของตัว Suffering ฮะไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ Suffernia Suffernia ลงสุสานและอัญเชิญมาและเอฟเฟกต์ Suffernia ทำการทิ้งมือฮะทำการอัญเชิญตัวเองและ sac ตัวเองฮะ ทำการเรียกในส่วนของตัวโลซินิต โรสนิกโอ้โหไม่ชื่ออ่านยากจัง <laughs> ทำการเชิญ Synchro ฮะออกมาในส่วนของ Scarlet Warrior ฮะเอฟเฟกต์ของเชสฮะทำการขุดในส่วนของโรสนิกฮะเอฟเฟกต์โรสนิกฮะทำการ sac ตัวเองฮะเรียกในส่วนของตัวไซทรีฮะเข้า turn ครับผม ทำการใช้งานในส่วนของ Resonator ฮะทำการ search ตัวคิมสันขึ้นมือฮะเอฟเฟกต์ฮะ ลอซิ่งฮะ ทำการส่งในส่วนของตัวCrimson Resonator จากบนมือนะฮะกับตัว King YY เนี่ยจากใน deck เนี่ยลงสุสานผมจากนั้นทำการ search ในส่วนของตัว Red Spinter ขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญตัว Crimson ครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว King YV นะ ทำการอัญเชิญ synchro ฮะเอามาในส่วนของ Red Rising ครับผมเอฟเฟกต์ Red Rising ฮะทำการขุดในส่วนของตัว Crimson ครับผม เอฟเฟกต์ Crimson ฮะทำการควบคุมในส่วนของ monster synchro ที่เป็นเผ่ามังกรธาตุมืดนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster Resonator ออกมาได้สูงสุดถึง 2 ใบ โดยที่ไม่ใช่ตัวเขาเองทำการเรียกในส่วนของตัว Red Resonator ออกมานะฮะใบเดียวนะเอฟเฟกต์ Resonator ฮะ ทำการ target ในส่วนของ Red Rising และทำการเพิ่ม life point มา 2,100 นั่นเอง และทำการอัญเชิญ synchro มาในส่วนของตัว Red Demon Scarlight ฮะ ใช้งาน skill ฮะ ทำการเก็บในส่วนของตัวKing Wyvern กับตัว Crimson Resonator ฮะเพื่อทำการเอา Red ไอ Rage เนี่ยจากใน deck มาทำการเซตในสนามนั่นเองครับผม ทำการใช้งานเอฟเฟกของตัว Red Demon Scarlight ฮะเอฟเฟกใส่ที่ฮะทำการเอาโรสนิกกลับเข้ามาฮะ synchro ฮะ ทำการใช้ในส่วนของ Insectron ครับผม แต่ก็โดนทำลายนะ แล้วก็โดนข้ามเสียหายเนี่ย500 เพราะว่าใบละ 250 นั่นเอง จังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของ Red Resonator ฮะ เอฟเฟกต์ Resonator ฮะทำการลากในส่วนของตัว Red Spinter เพื่อทำการอัญเชิญ synchro ต่อเนื่องนั่นเองพวกเองก็ยอมแพ้เลยอะไรประมาณนี้ครับผม มา replay ที่ 2 ฮะ เอาจริงช็อตตะกี้มันมี2 play นะให้เล่นก็คือในส่วนของใช้งานเอฟเฟกของตัว Scarlight กับใช้งานกับดักนะก็สามารถเลือกได้เลยนะจังหวะตะกี้ผมใช้เอฟเฟกต์ Scarlight นั่นเอง จังหวะนี้เราเจอในส่วนของตัวโซนนะฮะ แต่ก็ใช่ปะวะ <laughs> ลืมนะฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นในส่วนของตัว Element ครับผม Element Saber นะฮะทำการอัญเชิญช้างน้อยครับผมแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวโมฮูนะฮะ เอฟเฟกต์ฟิลผมทำการ search ในส่วนของโมฮูขึ้นมือฮะ เข้า turn เราครับผม ใช้งานในส่วนของ Cosmic Cyclone นะทำการยิงฟิลทิ้งฮะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของ Book of Moon นะทำการหมอบโมฮูครับผม จากนี้ใช้งานตัว Resonator Call ทำการ search Crimson ขึ้นมือฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ Crimson นะทำการอัญเชิญแบบพิเศษฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์คิงของไวบินนะทำการอัญเชิญแบบพิเศษเช่นเดียวกันนะทำการอัญเชิญ synchro ครับผม เรียกมาในส่วนของ Red Rising Dragon นะเอฟเฟกต์ Red Rising Dragon นะทำการขุดในส่วนของตัว Crimson ฮะเอฟเฟกต์ Crimson ครับผมทำการเรียก Red Resonator ออกมา 2 ใบฮะเอฟเฟกต์ Resonator ใบหนึ่งฮะทำการ target ครับผมเพิ่มพลังโจมตีเอ้ยเพิ่มพลัง life point เราขึ้นมา 2,100 ฮะจากนั้นทำการ synchro ฮะออกมาในส่วนของตัว Scarlight นั่นเองครับผม จากนั้นทำการอัญเชิญ synchro ต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัวเบรนฮะ เอฟเฟกต์เบลนะทำการ sac ตัวคิมสันนะและทำการอัญเชิญตัวสกาไลท์เข้าสนามเพราะว่าตัวเอฟเฟกต์ของสกาไลท์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากตัวเขาอยู่ในสนามหรือในสุสานเนี่ยจะถือว่าชื่อ Red Demon นั่นเองก็เอฟเฟกต์เบลนก็สามารถขุด monster ที่ชื่อว่า Red Demon Dragon เข้าสนามได้ด้วยการ sac มอนของเรา1ใบนั่นเองครับผม จากวันนี้ก็ทำการอัญเชิญแบบปกติตัว Red Spinter และทำการโจมตีโมฮูทิ้งฮะแล้วก็ทำการโจมตีโดยตรงไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่า play นี้นี่ไม่ได้ใช้ skill เลยนะ play นี้เนี่ยไม่ได้ใช้ skill เลยนะทำให้รู้เลยว่าตัว deck ของ Resonator เนี่ยค่อนข้างจะเสถียรในระดับหนึ่งอยู่แล้ว และยิ่งถ้าใช้ควบคู่กับ skill Rolling Soul เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตัว deck เนี่ยค่อนข้างเสถียรขึ้นไปอีก เว้นแต่มือคุณจะ brick นั่นแหละ <laughs> โอเคฮะ replay สุดท้ายครับผม เจอในส่วนของตัวซาคากิอิวยะนะฮะ เดี๋ยวเริ่มก่อนฮะ แต่วันนี้เป็นบอร์ดตั้งรับนะ ใช้งาน skill ฮะทำการส่งคิงไววินครับผมกับทำการถมในส่วนของตัวคิมสันครับผมและทำการ search ในส่วนของตัวเรสปินเตอร์ขึ้นมือฮะ ทำการเชิญเรสปินเตอร์ฮะเอฟเฟกต์เรสปินเตอร์ทำการขุดคิมสันกลับเข้าสนามฮะและทำการอัญเชิญ synchro ฮะออกมาในส่วนของ Red Rising Dragon นั่นเอง เอฟเฟกต์ Red Rising ฮะทำการขุดคิมสันครับผม เอฟเฟกต์คิมสันนะ เรียกในส่วนของ Red Resonator เข้าสนาม2ใบฮะเอฟเฟกต์ Red Resonator ฮะเพิ่ม life point 2,100 ด้วยพลังโจมตีของ Red Rising นั่นเองทำการเชิญในส่วนของตัว Scarlight ฮะ แล้วก็ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเก็บ monster เผ่า Fiend ในสนามกับบนมือ1ใบนะฮะกลับเข้ากองเพื่อทำการเอาในส่วนของ Red Red เนี่ยมาทำการเซตในสนามนั่นเองฮะ จังหวะนี้ก็ทำการหมอบ Cosmic Cyclone กับ Crackdown และอัญเชิญ synchro ต่อเนื่องออกมาในส่วนของตัวเบรนนั่นเองครับผม เป็นมอน10ดาวนะฮะยืนสูงไว้ก่อน ผู้แข่งทำการใช้งาน Light Brigade ฮะโม่2ใบฮะเอ้ยโม่3แล้วทำการ search ในส่วนของไรเดนขึ้นมือฮะ อัญเชิญไรเดนฮะเอฟเฟกต์ไรเดนฮะโม่2ใบฮะ ทำการรีมูฟสื่อสารและบนมือ1ใบทำการอัญเชิญบล็อกดากอนละและเอฟเฟกต์ของใจเอนเล็กฮะทำการเชิญตัวเองเข้ามาฮะและเราก็ใช้งานในส่วนของเรดเรดฮะทำการรีมูฟ monster ที่เลเวลน้อยกว่า monster ที่อยู่ในสนามนั่นเองก็ทำการรีมูฟในส่วนของบล็อกดากอนไรเดนแล้วก็เล็กๆออกไปหมดเลยคู่แข่งก็ทำการกดยอมแพ้นั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้ก็วิธีการเล่นของตัว Resonator เนี่ยถ้าเป็นในสไตล์ผมก็จะประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นกันประมาณไหนก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะฮะมาดูในส่วนของเล่นสด1ตาดูสิว่าจะหกล้มคุกคานแค่ไหน <laughs> ช่วงมือเน่านะเข้าสู่ช่วงมือเน่า <laughs> เจอมูโตยุกิฮะ ไม่รู้จะเป็น Black Magician หรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นกันโดล่า โอเคได้เริ่มก่อนครับผมMagician Magic ฮะ เจอ Black Magician นะฮะ โอ้ มือค่อนข้างโอเคเลย มือจัดว่าค่อนข้างโอเคเลย งั้นเราจะใช้งานในส่วนของตัว skill ผม หลอลิงโซฮะ ทำการถมในส่วนของ King YB นะ แล้วก็ทำการถมในส่วนของตัวคิมสัน แล้วก็เอฟเฟกของตัว ไม่ใช่เอฟเฟกทำการ search ในส่วนของตัว Red Spinter ฮะ แล้วเราก็ทำการอัญเชิญ Red Spinter ฮะ เอฟเฟก Red Spinter ฮะทำการขุดในส่วนของตัวResonator Crimson เข้ามา แล้วเราก็ทำการอัญเชิญ Synchro ฮะ ออกมาในส่วนของตัว Red Rising Dragon ครับผม แล้วก็เอฟเฟก Red Rising Dragon นะ ทำการขุดในส่วนของตัว Resonator ครับผม แล้วก็เอฟเฟกของตัวคิมสันฮะ ทำการเรียก Red Resonator 2ใบเข้าสนามฮะ เอฟเฟกของ Red Resonator ทำงานฮะเมื่อถูกอัญเชิญแบบพิเศษฮะทำการ target monster ในสนาม1ใบ และก็ทำการเพิ่ม life point เท่ากับพลังโจมตีของ monster นั้น แล้วก็ทำการอัญเชิญ Synchro เอาจริงจังหวะนี้เนี่ยเราขึ้นเป็นตัว Tyrant ได้เลยนะ แต่ผมว่าผมขึ้นบอร์ดเป็นตัว เบลนดีกว่าขึ้นเป็นเบลนดีกว่า คือเสียดายว่าไอ้นี่มันอยู่บนมือ <laughs> นี่มันอยู่บนมือ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Red Nova ดีวะเราขึ้นเป็น Red Nova ดีกว่านะ หมอนใหญ่ไปเลย big big Red Nova Dragon นะ เบียวเบียวเท่ๆไปเลย เราก็ทำการหมอบแทงหลัง2ใบและผ่าน turn เพราะอีกอย่างเราจะได้โดน Dimension แล้วไม่ตายนะ เพราะว่าเอฟเฟกของตัว Nova ไม่ถูกทำลายจากการเอฟเฟกอยู่แล้ว เพื่อใช้งาน Cosmic Cyclone นะ จิ้มโดนในส่วนของ Cosmic Cyclone อีกใบแม่งเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย บอกแล้วมีวงเวทแล้วก็ลง Black Magician แตกเลยนะน่ะ เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มเปลี่ยนมาจากคอสไซโคนธรรมดาเป็น Cosmic Cyclone แล้วนะ เพราะว่าหลังๆมาในแผงหลังแม่งน่ารำคาญละโดนยิงไปแม่งก็บางใบก็ไม่ถูกทำลายบางใบก็สามารถกลับมา reuse ได้อย่างเช่น Red Rage เนี่ยก็สามารถ reuse กลับมาใช้ใหม่ได้ โอ้โห Cosmic Cyclone 2ใบผม ยังไงสิต้องรอลุ้นแล้วว่าเขาจะมีวงเวทแล้วก็ Black Magician อยู่บนมือหรือเปล่านะฮะ เรียกได้ว่า Cosmic Cyclone 2ใบตึงๆเลยแหละเรียกได้ว่าเราสูญเสียทรัพยากรไปอย่างหนักเลยนะฮะจังหวะนี้ ดูซิว่าคนหนุ่มคนนี้จะเล่นยังไงต่อฮะ การ์ดมืออีก3ใบ ทำการทิ้งฮะในส่วนของตัว Secret นะ น่าจะมีในส่วนของตัว Illusion อยู่บนมือครับผม ทำการ search Black Magician ขึ้นมือฮะ บนมือเนี่ยเป็น Black Magician ใบหนึ่งและอีกใบหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ รอลุ้นกัน ทำการเชิญ Black Magician ฮะ ใช้งาน skill ผม ทำการขุดในส่วนของตัว Secret of the Dark Magic ขึ้นมือฮะ และทำการฟิวชั่นเลยฮะ หรืออัญเชิญแบบ ritual ฟิวชั่นนะฮะ ออกมาในสภาพตั้งโจมตีฮะ และใช้งาน Monster Reborn ครับผม ทำการขุด Scarlight เราหรือเปล่า นี่ว่าเขาไม่น่าจะเล็ง monster ในสุสานตัวเองนะ น่าจะเล็งเราหรือเปล่าไม่ใช่นะทำการเล็งการ์ดตัวเองครับผม ทำการเรียกในส่วนของตัว Apprentice อีกหนึ่งครั้งฮะ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Dark Magician นะทำการจั่วการ์ดเพิ่มครับผม แล้วก็ทำการ search Black Magician ขึ้นมือฮะ ทำการโจมตีเลยฮะ และผ่าน turn เลยเช่นเดียวกันนะ เข้า turn ครับผม เราใช้งานเอฟเฟกของตัว King ครับผม ในสุสานนะฮะ ทำการรีมูฟตัวเองฮะ แล้วทำการ search tuner ในสุสานขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Crimson ฮะ เอฟเฟกของ King ฮะ สเปรย์ตามครับผม ทำการเชิญ synchro ผมออกมาในส่วนของ Red Rising ฮะ ออกมาในส่วนของตัว Red Rising Dragon ครับผม เอฟเฟกของ Red Rising ฮะ จังหวะนี้เนี่ยการ์ดตัวนี้เนี่ยเราหมดแล้วนะ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องทำการอัญเชิญในส่วนของ Crimson ละ เราเรียกในส่วนของ Red Resonator เข้าสนามเลย และเอฟเฟกของ Red Resonator ฮะ ทำการก๊อปพลังของโนวาครับผม เพิ่ม life point อีก 5,000 ครับผม นี่เอาไว้ช้ำใจกันไปข้างหนึ่งเลยฝั่งศัตรู แล้วว่าจังหวะนี้เราทำการ synchro ต่อฮะ ออกมาในส่วนของตัว Dark End Dragon ฮะ เอฟเฟกต์ Dark End Dragon ฮะ ทำการส่ง The Dark Magician ลงสุสาน จังหวะนี้คู่แข่งก็ขอยอมแพ้ไปเลยนั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้ฮะ เรียกได้ว่า อันนี้ขนาดเราโดนถุยแผงหลังทิ้งแล้วนะเราโดนสุยแผงหลังทิ้งแล้ว ถ้าเราไม่โดนสุยแผงหลังเนี่ยเรียกได้ว่าฝั่งนั้นน่าจะสยองอยู่อะน่าจะสยองเดือดอยู่อะ <laughs> แล้วก็ขึ้นเวล 17 ไปเลยนั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้เห็นไหมผมบอกเลยว่าตัว deck ของ Resonator เนี่ยในตอนนี้นะค่อนข้างที่จะเสถียรระดับหนึ่งอยู่แล้ว และยิ่งการมาของ skill ใหม่เนี่ยทำให้ตัว deck เนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรขึ้นกว่าเดิมจริงๆเนี่ยไม่ต้องใส่ตัว Resonator Core ก็สามารถเล่นได้นะ แต่ที่ผมใส่เข้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่าเพิ่มความเสถียรของตัวมันด้วยนั่นเองครับเสถียรด้วยนะอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ตัว King Ybin ครับผมสามารถหาได้จากร้านค้านะมีให้แลกแล้วนะ แล้วก็ตัว Red Spinter ครับผม หาได้จาก Box Fortress of Gear ฮะ ตัว Red ไม่ใช่ Red Crimson ครับผม หาจาก The King of Vermilion ฮะ ตัว Red ครับผมหาได้จากในส่วนของ Soul of Resurrection ครับผม ตัว Book of Moon ฮะ หาได้จาก Chaotic Soldier ฮะ Cosmic Cyclone หาได้จาก Galactic Origin แล้วก็มีใน bundle เนี่ยนะ Resonator Core อันนี้หาได้จาก The King of Vermilion ครับผม ตัว Crackdown อันนี้หาได้มาจากใน Selection Box Super Mini 02 ฮะ Red Red หาได้จาก Peel of the Quasar ฮะ Red Nova Dragon นะหาได้จาก The King of Vermilion ครับผม Scarlight ฮะหาได้จาก Peel of the Quasar ตัว Red Hot ครับผมหาได้จากในส่วนของ Pendulum Genesis ฮะ ตัว Red Rising ครับผมหาได้จากตัวแรงนะฮะมีให้แลกแล้ว แล้วก็ตัว Tyrant ครับผมหาได้จาก Peel of the Quasar ฮะ แล้วก็ Brain ครับผมหาได้จาก Fortress of Gear เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ Dark End Dragon ก็หาได้ใน Aerial Assault นั่นเองครับผมก็ในส่วนของตัว Deck Resonator ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าหากผมบอกเอฟเฟกตรงไหนพลาดไป หรือว่าใช้เอฟเฟกตรงไหนผิดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วย แล้วก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์เตือนผมได้เลย และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนใช้ Deck Resonator เหมือนกัน แต่ว่า list ต่างกันเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่าเล่นท่าไหนประมาณไหนกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Nanuengz ด้วยนะ